ต่อมไทรอยด์เป็นอวัยวะที่อยู่บริเวณตรงกลางด้านหน้าของลำคอ มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนควบคุมการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย ทำให้ร่างกายอบอุ่น รวมไปถึงมีส่วนช่วยให้สมอง หัวใจ กล้ามเนื้อทำงานได้อย่างปกติ โรคไทรอยด์เป็นหนึ่งในปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อย โดยจะส่งผลให้เกิดภาวะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบการเจริญเติบโต และพัฒนาการของร่างกาย มักเกิดจากการทำงานของต่อมไทรอยด์ที่ไม่สมดุล ต่อมไทรอยด์ใช้ในการผลิตฮอร์โมนแบ่งเป็น 2 ภาวะใหญ่ๆ คือ 1. ภาวะไทรอยด์ทำงานต่ำ เกิดจากต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ส่งผลให้กระบวนการต่างๆในร่างกายทำงานช้าลง หากไม่ได้รับการรักษาอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่รุนแรงขึ้น เช่น ภาวะหัวใจล้มเหลว หรือปัญหาทางจิตใจ เช่น ภาวะซึมเศร้า อาการของภาวะไทรอยด์ทำงานต่ำได้แก่ อ่อนเพลีย น้ำหนักเพิ่ม น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น แม้ว่าจะรับประทานอาหารเหมือนเดิม ผิวแห้ง ผมร่วง ผมอ่อนแอและร่วงมากกว่าปกติ ความจำไม่ดี รู้สึกหนาวง่าย ทนต่อความหนาวเย็นได้น้อยลง ท้องผูก อัตราการเต้นของหัวใจช้า อาการบวมน้ำ มีการบวมน้ำที่หน้า มือหรือเท้า ปัญหาทางอารมณ์ รู้สึกเศร้า ซึมเศร้า หรืออารมณ์ไม่คงที่ 2. ภาวะไทรอยด์ทำงานเกิน พบได้บ่อยถึง80%ภาวะนี้เกิดจากต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนมากเกินไป ทำให้กระบวนการต่างๆในร่างกายทำงานเร็วขึ้น หากไม่ได้รับการรักษาอาจเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ และภาวะกระดูกพรุน อาการของภาวะไทรอยด์ทำงานเกินได้แก่ น้ำหนักลด น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว แม้จะรับประทานอาหารปกติ ใจสั่น เหงื่อออกมาก เหงื่อออกมากกว่าปกติ แม้ในสถานการณ์ที่ไม่ร้อน มือสั่น มือสั่นแบบไม่สามารถควบคุมได้ นอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย กล้ามเนื้ออ่อนแรง ตาโปน ประจำเดือนผิดปกติ รอบประจำเดือนอาจจะไม่ปกติ หรือหยุดไปเลยในบางกรณี ผู้มีปัจจัยเสี่ยงต่อโรคไทรอยด์ เช่น ประวัติครอบครัวที่มีโรคไทรอยด์ หรือผู้ที่เคยได้รับการรักษาด้วยรังสี ควรมีการตรวจเช็คสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ และคอยสังเกตดูว่ามีอาการที่คล้ายกับกลุ่มโรคไทรอยด์หรือไม่ หากเริ่มมีอาการที่ผิดปกติ หรือใกล้เคียง ควรรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อตรวจดูหาความผิดปกติ สามารถตรวจเช็คได้ด้วยการตรวจเลือดโรคไทรอยด์เป็นโรคที่สามารถรักษาได้นะครับ วิธีการรักษาขึ้นอยู่กับประเภทและความรุนแรงของโรค เช่น การรับประทานยาควบคุมฮอร์โมน การผ่าตัด หรือการใช้รังสี วิธีการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคไทรอยด์ได้แก่ 1. รับประทานไอโอดีนอย่างเหมาะสม การขาดไอโอดีนเป็นหนึ่งในสาเหตุของภาวะไทรอยด์ทำงานต่ำ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ไม่ติดกับทะเล แหล่งอาหารที่มีไอโอดีนสูงได้แก่ อาหารทะเล หรือเกลือเสริมไอโอดีน 2. หลีกเลี่ยงการได้รับสารเคมีและสารกัมมันตรังสี 3. การตรวจสุขภาพเป็นประจำ การตรวจเลือดเพื่อวัดระดับฮอร์โมนไทรอยด์เป็นวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพสูงในการวินิจฉัยภาวะไทรอยด์ทำงานผิดปกติ 4. จัดการกับความเครียด ความเครียดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สามารถส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบต่อมไร้ท่อ รวมถึงต่อมไทรอยด์ การจัดการความเครียด เช่น การออกกำลังกาย ฝึกโยคะ หรือทำสมาธิ ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ และส่งเสริมการทำงานของฮอร์โมนต่างๆ ให้สมดุล สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้ครับ